แกะกล่อง iPhone ราคา 1,000 บาทจาก Shopee ฟังไม่ผิดจ้ะ iPhone ราคา 1,000 บาท จะเป็นยังไงไปดูได้ในคลิปนี้เลยจ้า <laughs> จะได้อะไรวะ ด้านในจะแบบมีแต่ไส้ป่ะวะ เฮ้ย ขอหน่อยดูซิว่า มันจะมีแค่กล่องมาหรือเปล่า หรือว่าด้านในเนี่ยมีโทรศัพท์มาให้ด้วยเนาะ อันนี้เข้าใจได้ว่ามันเป็นกล่องโทรศัพท์มีเคสด้านบน แต่อันนี้คือ เฮ้ย
อ้าว
ทักทายนะครับทุกคนวันนี้ก็มาพบกับฟาอัลสุดติ่ง อีกแล้วนะครับทุกคนก็วันนี้คือตามชื่อคลิปเลย เป็นการหาทำอีกแล้ว อยู่นิ่งๆไม่ได้เลย อ้าวไม่ห้ามเหรอ นะฮะทุกคนก็ตามหัวข้อคลิปเลยฟาอันก็ได้ไปเจอ iPhone อยู่ใน Shopee นะครับทุกคนแล้วทีเนี้ยสะดุดตากับราคาของมันมากเลยคือ999 บาท เรามาดูกันเลยดีกว่าว่าด้านในเนี่ย จะเป็นอะไรนะครับ ก่อนที่จะไปแกะนะครับ ทุกคนก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ฟาอันในคลิปนี้ก่อนเนาะ ทุกคนเอาอย่างนี้ เดี๋ยวขอจับก่อน มันไม่ได้หนักหรอกทุกคนอะลองจับดิแอดมิน ไม่ได้หนักเท่าไหร่เนาะไม่หนักเลยอะแทบจะแบบเบาด้วยซ้ำด้านในจะแบบมีแต่ไส้ป่าวะนะทุกคนมาดู แกะเลยนะ ถ้าเกิดว่ามัน work เดี๋ยวใส่ลิงก์เอาไว้ให้ขึ้นชื่อร้านเอาไว้ให้ในช่องคอมเมนต์เหมือนเดิมเนาะ เฮ้ย ทุกคนไม่แน่ใจว่าทุกคนจะเห็นเหมือนฟาอันเปล่านะลางๆอ่ะ
อันด้านล่างคืออะไร
เดี๋ยวดูนะ
นึกว่ากล่องไอโฟนอีกอันนึง
ได้มาสองกล่องนี่คือแบบ โอ้ย ทุกคน กล่อง iPhone 4S ดูดิ ดู 4S กูตั้งแต่ม.2 ม.3 ประมาณนั้นแหละทุกคนแล้วจำได้ว่าราคาตอนนั้นประมาณว่าเท่าไหร่ว่า 20,000 กว่า ใครมีตอนนั้นคือแบบหรูเลยอะจริงๆสุดแล้วจริงๆทุกคนโอเคพูดพร่ำทำเพลงมาเยอะแล้วขอหน่อยดูซิว่า มันจะมีแค่กล่องมาหรือเปล่าหรือว่าด้านในเนี่ยมีโทรศัพท์มาให้ด้วยเนาะ แต่ฉันงงว่าอ่ะโอเคอันนี้เข้าใจได้ โหแต่ว่าสภาพแบบ อันนี้เข้าใจได้ว่ามันเป็นกล่องโทรศัพท์มีเคสด้านบนแต่อันนี้คือ อ่ะทุกคนเดี๋ยวเรามาเปิดกันเลยว่าในกล่องเนี่ยจะเป็นยังไงนะ ลุ้นนะเนี่ยเดี๋ยวอันนี้ค่อยแกะ อะไรวะ มัวจะมีไหม
มี
น่าจะมีนะแต่ว่ามันเบามากเลยนะ เฮ้ย
อ้าว
เฮ้ยหรือว่าจะอยู่ด้านล่างด้านล่างดูดิมีไหม
ไม่ได้คือมีเคสให้ด้วยนะ
มีเคสให้
มันต้องมีเครื่องสิ
โทรศัพท์อยู่ไหนวะ อ้าว สายชาร์จที่ชาร์จมีให้ครบ แต่ว่าแท้หรือเปล่าไม่แน่ใจ
อ่ะ แต่
ทุกคนแอดมินลองแกะเคสเมื่อกี้
ได้คือเคส
ดู เคสแบบ อีกนิดเดียวคือแบบเนี่ยอ่อนแอมาก โอเคทุกคนเดี๋ยวมาดูเป็นสายชาร์จเนาะไม่แน่ใจว่าเป็นของ Apple ไหม Made in China จริงด้วยดูดิ จีนเนาะโอ้ยเราจะไม่มีเครื่องมาให้จริงๆหรอแล้วแบบดูดิ อ๋อ ฟิล์ม
เป็นกระจก
กระจก
กระจกหรือว่าไม่
ไม่ใช่ กระจกฟิล์มธรรมดาอันนี้อะไรคู่มือเหรออันนี้ที่กดซิมอันนี้ก็จะเป็นแบบบัตรนิดนึงว่าเอ้ย welcome to iPhone นะนู่นนี่นั่นนะฮะทุกคนเอ๊ะมึงเดี๋ยวนะแล้ว
ก็ไหม
ในนี้คืออะไรอะ
ก็คือโฟมหรือว่าแบบโฟมกันกระแทกอะไรแบบนี้หรือเปล่า
มึงแต่ว่ามันมีรอยต่อนะมันเหมือนเปิดได้เลยอะ
อะไรก็เปิดดู
ทุกคน
ลุ้น
990ขอร้อง อุ้ยมีให้ว่ะ
โลกใส่ในนั้นเลยเหรอ
งง
ไอเราก็ลุ้นอยู่ในกล่อง
โอ้โหดูแพงมากใส่พลาสติก โอ้ยอุ้ยแต่ว่าสภาพเครื่องก็คือบาดได้เลยบาดได้เลยให้ดู
เหลืองแล้วอ่ะ
ดูดิ
ใช้งานแบบหนักมากปาหัวแม่เล่น
เหมือนเอาไว้ปลาแล้วโอ้โหแล้วดูสภาพ เครื่องแบบขี้กากขี้เกลื่อนเดี๋ยวเรามาลุ้นกันว่าจะเปิดเครื่องติดไหมนะ1 2 3กดละ
รอด
ว่าไม่ได
ว่าไม่ได้
ว่าไม่ได้ดูซิว่ามันจะค้างอยู่หน้า
้
Apple แบบนี้หรือเปล่าหรือว่ามันจะแบบเข้าสู่เมนูหลักได้ด้วย ลุ้นนะ1 2 3
A few moments later.
มึง
ติดอ๋อ อุ้ยติดได้คือแบตไม่มีจ้า
ปอไม่มีเลยว่ะแดงเลยอ่ะดูดิ
แดงเลยแบต
อุ้ยคิดถึงว่ะเมนูนี้อ่ะเลื่อนเพื่อปลดล็อก เฮ้ย
เอ้ย
โอ้ย
แต่ว่าถือว่าลื่นอยู่นะ
เลื่อนเลื่อนเลื่อนอุ้ยเล่นได้โอ้ยสมัยแบบ โอ้โห แต่มันเป็น iOS รุ่นใหม่นะ ดูสิ iOS เท่าไหร่เนาะ โมเดล LL นี่เครื่องอะไรวะ M เนี่ย MFLL ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าเครื่องอะไรน่าจะเครื่องนอกเพราะว่าอันเนี้ยฟาอันรอนานเหมือนกันนะประมาณอาทิตย์หนึ่งอะเพราะว่าเขาส่งมาจากจีนทุกคนเรามาทดสอบแบบเล่นๆแล้วกันว่าทำอะไรได้บ้างนะกล้อง
ข้างนอกไหม
อุ้ย อุ้ยสามารถใช้กล้องได้นะแต่ก็ iPhone 4S อะ ถ่ายได้กล้องหลัง ยังมีความเบลอหลังอะไรนะ ก็ยังได้ยังสวยอยู่นะฮะทุกคน โอเคแบตหมด ชาร์จเข้านะฮะทุกคนดูดิ เดี๋ยวเรารอแป๊บหนึ่งเดี๋ยวให้น้องเขาแบบว่าแบตเข้าก่อน
2,000 years later.
อ่ะเปิดปุ๊บเอาอย่างนี้ดีกว่าเดี๋ยวเชื่อมต่อ Wi-Fi ก่อนดูซิว่ายังเชื่อมต่อได้อีกไหมนะอาจจะไม่ได้ก็ได้ค่ะจะไปรู้อย่างแรกเลยคือไม่รองรับ Wi-Fi 5G นะจ๊ะ โอ้ยคิดถึงอะเสียงนี้ได้ไหม Wi-Fi ได้นะครับเชื่อม Wi-Fi ได้เอางี้เมื่อกี้ยังไม่ได้ให้ดูงานวิดีโอเลยเดี๋ยวขอแบบถ่ายวิดีโอให้ดูก่อนแต่เครื่องมันก็จะหน่วงหน่วงนิดนึงนะทุกคน ฮัลโหลทักทายนะคะทุกคนวันนี้ก็มาพบกับฟาอัลสุดติ่งอีกแล้วนะครับผม ให้ดูวิดีโอกล้องหน้า
ฮัลโหลทักทายนะครับทุกคนวันนี้ก็มาพบกับฟาอัลสุดติ่งอีกแล้วนะครับผม
ก็ถือว่าได้อะก็ยังถ่ายได้อยู่
ฮัลโหลทักทายนะครับทุกคนวันนี้
แต่
กับ
คุณภาพของภาพมันก็จะไม่ได้แบบว่าชัดแบบเวอร์เหมือนสมัยก่อนอะไรเงี้ยทีนี้เดี๋ยวเราลองเข้า YouTube ไหมนะครับทุกคนว่ามันจะสามารถแบบดูได้อีกไหมอะไรเงี้ยมันก็จะค้างๆหน่อยนะ ดูดิ กดไม่ไปแล้วจ้าล่าสุด เดี๋ยวขอเปิดอะไรดีก็ยังเปิดได้ทุกคน นี่ เฮ้ย
เราเคยเป็นคู่รักคู่หนึ่ง ที่รักกันเป็นธรรมดา
เดี๋ยวลิขสิทธิ์เดี๋ยวลิขสิทธิ์ นั่นแหละเอ้ยได้ ใครที่แบบว่าอยากจะซื้อไปเก็บเหมือนฟาอันเนี่ยก็คือไม่ได้จะใช้หรอกนะครับก็จะซื้อแบบเก็บไว้เป็นที่ระลึกอย่างนี้แหละเดี๋ยวฟาอันจะทิ้งลิงก์เอาไว้ให้แล้วกันเนาะนั่นแหละสำหรับสายสะสมอยากจะเก็บจริงๆก็แนะนำแต่ถ้าเกิดว่าอยากเอาไปใช้จริงๆเนี่ยไม่แนะนำนะครับทุกคนแนะนำให้ซื้อแบบพวก iPhone ที่มันอัพขึ้นมามากกว่านี้ดีกว่าหรือไม่ก็ถ้าเกิดว่าอยากจะได้โทรศัพท์ที่มันสามารถใช้ได้แล้วก็ไม่ได้ซีเรียสว่าต้องเป็น iPhone เนี่ยก็ใน range ราคาที่แบบ 1,000 2,000 3,000 ก็ยังมีแบบอีกหลายๆรุ่นเลยอ่ะพวกเสี่ยวมี่อะไรเงี้ยก็ลองดูนะฮะทุกคนก็หวังว่าคลิปนี้นะครับทุกคนจะเป็นประโยชน์ต่อทุกคนไม่มากก็น้อยนะครับถ้าเกิดว่าใครชอบคลิปนี้นะครับทุกคนก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ฟาอันด้วยนะครับทุกคนสรุปก็คือคลิปนี้ก็ตามที่ทุกคนเห็นเลยถามว่ามันใช้ได้ไหมมันใช้ได้แต่แบบมันก็ไม่แนะนำนะฮะทุกคนก็ซื้อเก็บไว้แหละนะโอเคครับทุกคนก็ สามารถมาพูดคุยกับฟาอันได้ใน IG นะครับทุกคน IG ฟาอัลสุดติ่งตามนี้เลยเนาะสำหรับวันนี้ฟาอัลสุดติ่ง ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับบ๊ายบาย iPhone 4S